สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กันที่บ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมจังหวัดยโสธรนะครับ วันนี้เราก็มาใส่ปุ๋ยคอกให้ไผ่ตงอินโดจีนของเรานะครับ เวลาใส่เราก็หว่านรอบๆโคนต้นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็มีขึ้นมาได้2ลำแล้วครับ นี่ฮะดูจาก ชุดใหม่ จะมีเปลือกยังออกไม่หมดนะครับ สำหรับที่ปลูกใหม่เมื่อเดือนที่แล้วนี่เราไม่ได้ใส่นะครับต้องรอนู่นเลยฮะ รอ ต้นปี อีก6 เดือนข้างหน้าเลยครับถึงจะได้ใส่ สำหรับกอนี้ก็ ออกมา เป็นลำใหญ่ นี่ฮะ 3-4 ลำแล้วครับชุดนี้นะครับ แล้วก็ยังมีหน่อตกค้างอีกหน่อหนึ่งแต่อาจจะไม่สมบูรณ์และเพราะว่าเขาออกเป็นลำเยอะแล้วนะครับนี่ฮะ หน่ออาจจะไม่โตก็ได้ครับ ตรงนี้เรามีอยู่34 กอ ก็ใส่หมดไป6 กระสอบนะครับ อันนี้ก็ รอแทงหน่อชุดใหม่อยู่ อ๋อแทงขึ้นมาแล้วครับ ยังเล็กๆอยู่ นี่ครับเห็นไหมฮะแทงขึ้นมาแล้ว พอดีช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงนะครับ ตอนนี้จริงๆก็เขาออก หน่อทุกกอ หน่อเล็กบ้างหน่อใหญ่บ้างนะครับ อันนี้ก็ออกหน่อใหม่มา ยาวเลยครับเนี่ยยาวแล้ว อีกหน่อหนึ่งก็เป็นลำไปแล้ว ที่มีเปลือกติดอยู่นิดหน่อยนี่ครับ โอ้กอนี้ดูสักหน่อยครับกอนี้ หน่อใหญ่ดีจังเลย น่ากินมากเลยเนาะ นี่ครับ3หน่ออวบๆเลย อันนี้ยังโตไม่เต็มที่นะครับ แต่หน่อนี้ใกล้แล้ว อีก2หน่อนั่นก็ตามมาติดๆอันนี้ก็คือเพิ่งออกใหม่ทั้ง3หน่อเลย มีกอหนึ่งนะครับโอ้ยิ่งเยอะเลยนี่ครับ อันนี้ต้นยางของเราก็2 ขวบแล้วนะครับเนี่ย ปลูกแซมไว้อันนี้เป็นยางนานะครับ มีอยู่5ต้นนะฮะในสวนไผ่ตรงนี้ นี่ครับกอนี้ โอ้ดูได้สายตานี่5หน่อนะครับเนี่ย ตัวนี้2หน่อ กำลังอวบเลยหน่อหนึ่งอีกหน่อหนึ่งก็ขึ้นแฝดเลยครับ ตรงนี้อีก2หน่อ นี่ฮะ ไม่แน่ใจโตหมดหรือเปล่านะครับตรงนี้อีกหน่อหนึ่ง ทั้งหมด5หน่อนะครับ เสียดายแม่บ้านไม่อยู่ไม่งั้นจะให้แม่บ้านตัด ไปแกงให้กินนะครับ สรุปแล้วเราก็ ใส่โคนต้นแบบนี้นะครับนี่ฮะ ให้ดูภาพมุมกว้างนะครับทุกกอเลย อันนี้ก็ ออก2หน่อยาวเป็นลำขึ้นไปแล้วครับนี่ฮะ อันนี้ไผ่เราก็อายุ2 ปีพอดีนะครับ ปีหน้านี้ก็น่าจะตัดขายได้ทุกกอเลย เพราะว่าลำค่อนข้างเยอะแล้ว อันนี้ก็ใหญ่ อันนี้ก็น่าเสียดายครับน่าจะไม่โตแล้วหน่อนี้ นี่ฮะไม่โตแล้ว เขาทิ้งไปแล้วเขาทิ้งหน่อ เพราะว่าเขาขึ้นเป็น ลำใหญ่3ลำเลย เสียดายฮะไม่ได้ตัดไปแกง อันนี้ก็หน่อใหญ่เหมือนกันครับ ทางนู้นหน่อเดียว ด้านนี้ก็น่าจะทิ้งหน่อเหมือนกัน หน่อเล็กๆเนี่ยครับ อันนี้ น่าจะทิ้งแน่นอน จับดูยุบๆแล้ว แต่หน่อด้านนี้ยังอยู่ ครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุม และเพจบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ